สวัสดีจ้ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์หมี จ้าอยู่บนรถกันแบบนี้ ก็เดี๋ยวพี่จะต้องแวะซื้อกับข้าวไปกินที่บ้านนะจ้านี่มืดฝนมากเลยเห็นไหมอ่ะ เนี่ยอยู่บนรถอยู่ตรงนี้ชื่อว่าตลาดสดแม่เหียนะอันนี้จะแวะก่อนกลับบ้านเนาะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปซื้อกับข้าวนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเรากลับไปกินข้าวด้วยกันที่บ้านนะจ๊ะ จ้าทุกคน พี่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะนี่เลยนี่เลย ยำทะเล ไม่ใช่สิยำรวมมิตรอย่างนี้ดีกว่ากับ ปีกไก่ทอดที่ว่าพี่ซื้อมากินเป็นอาหารเย็นในวันนี้นะจ๊ะล้างไม้ล้างมือกันพร้อมแล้วหิวมาก ก็วันนี้ก็หลังจากทำงานเสร็จก็ออกกำลังกายเนาะก็แวะซื้อ กับข้าวที่ตลาดเพราะว่า แม่ไม่ได้เตรียมไว้ให้ ปกติก็จะเป็นแนวๆนี้แหละจ้ะที่บ้านพี่เนาะก็ถ้าแม่เตรียมไว้ให้แม่ก็จะโทรมาบอกเออเดี๋ยวเย็นนี้แม่เตรียมอันนี้ไว้ให้บนโต๊ะกินข้าวนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ยเริ่มได้เด็ดมากเลยอะ ชินไค <laughs> เริ่มได้เลยนะจ๊ะทีนไคกับนี่วุ้นเส้นโอ้เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก ก็คงไม่ต้องบอกก็รู้นะจ๊ะว่าไม่กินเผ็ดจ้ะไม่กินเผ็ดเอาแบบพอดีพอดีเนาะ อืม สุดยอดเลยทุกคน นี่นี่ วุ้นเส้นอย่างเยอะ นี่คือมื้อเย็นเลยนะจ๊ะหลังจากวันนี้ทำงานเหนื่อยมากมาทั้งวันวันนี้งานค่อนข้าง ยุ่งนิดหน่อย ก็หนักพอสมควรเลยแหละแต่ก็โอเคมันก็อยากกินยำก็เลยแวะซื้อซะเลยไหนๆก็ไหนๆละไม่แม่ไม่ได้เตรียมกับข้าวไว้ให้ก็กินยำเปล่าๆนี่เลย อือหือ อืม อืมจัดกุ้งไส้กรอกหมูยอ มีเพียบพร้อม อืมบอกไม่เผ็ดก็โอเคเลยจัดไปโอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยได้ทีเด็ดแล้วทุกคน กุ้ง น้องกุ้งน้องกุ้ง นี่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 น้องกุ้ง เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมนี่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 น้องกุ้ง ถามว่ากินทั้งเปลือกไหมใช่ พี่บอกตรงเลยพี่กินกุ้งทั้งเปลือกเลยนะจ๊ะ อืม อืม ขออนุญาตใช้มือนะกินน้องไก่ท่าหน่อยดีกว่า นี่ ปีกบนไก่ทอดร้าน ข้างๆตลาดร้านนี้ก็โอเคเลยรสชาติใช้ได้ อืม อืมไก่แน่นๆเลยทุกคนเอ้ยนี่ อืม เห็นเนื้อไก่ไหม อร่อยมาก อืมฮะอืมฮะอืมฮะ อืม อืมหวานเลย อืม อืมอืมอร่อยอ่ะ อืมชิ้นก็ได้ ไก่สักชิ้นหนึ่งเดี๋ยวไก่เขาจะน้อยใจ อือหือ เป็นมื้อกินที่สุขสำราญมาก มากินยำด้วยกันนะจ้าทุกคน มากินข้าวเย็นด้วยกัน อืม อือหือ อืมอืม อืมมาเลยแกงกระดูกเนื้อกระดูกพูดผิด อ่ะ เฮ้ยทุกคนมีหมูยอด้วย มีหมูยอมีน้องหมึกด้วยนะทุกคนนี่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  นี่เห็นชัดไหม น้องหมึกทับหมูยออยู่ นี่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  นี่ เห็นชัดไหมทุกคนนี่นี่นี่น้องหมึกชิ้นใหญ่ๆหมูยอชิ้นเบ้งๆอืม อืม อืมไส้กรอกด้วยนะทุกคน <coughs> นี่ไส้กรอกไส้กรอก อืมก็ถือว่าโอเคเลยทำรสชาติได้ ดีสำหรับยำร้านนี้ เหมาะสำหรับคนไม่กินเผ็ด อย่างเรา ปิดท้ายด้วยน้องชินไก่นิดหน่อยนั่นแหละ อืม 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 อร่อยดี ก็นี่ก็เป็นมื้อเย็นแบบง่ายๆสบายๆเนาะก็อยากจะกินยำเปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานๆเค็มๆยำเด็กอนุบาลนะนะจ๊ะวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่ติดตามกันจนมาถึงตรงนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่หมีก็ต้องขอตัวไปกิน เจ้ายำรวมมิตรกับ น้องปีกบนไก่ทอด ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย